ความรักที่ถูกต้องแบบอิสลามพยาบาล in love คืออย่างนี้แบบไหนฮะที่จะรักถูกต้องไหนลองตอบชัดๆให้ได้ยินหน่อยฮะ พันนั้นอย่างเดียวเลยต้องนิกาต้องแต่งพร้อมไหมครับถ้าไม่พร้อมเก็บใจไว้รอรักแท้อินชาอัลลอฮ์นะเก็บใจไว้รอรักแท้ฝากไว้อย่างนะครับพี่พยาบาลทุกคนนะน้องๆพยาบาลทุกคนเลยเชื่อผมอย่างหนึ่งนะผู้ชายทุกคนชอบคนดีครับเข้าใจไหมฮะปากแดงแก้มเหลืองตาเขียวอะไรเงี้ยมันคือมันฉาบฉวยอะได้ ควงไปเซ็นทรัลยังพอได้นะความรู้สึกพามันไปซ้อนมอเตอร์ไซค์โอเคผู้ชายรู้สึกแฟนกูสวยเว้ยแต่ถ้าแม่ของลูกทุกคนเลือกคนดีครับจริงเหมือนเราอะถ้าควงไปเที่ยวมันปัดปิดหน้าตาข้างหนึ่งเหมือนเกาหลีอะไรเงี้ยโอเคส่งมันได้เจาะมา8 รูตรงหูเงี้ยดูเท่พ่อลูกจริงๆชอบไหมครับไปส่งลูกไปโรงเรียนทรงแบบนั้นนี่คือคำตอบฉะนั้นรักแท้ต้องรอนิกาถ้ายังไม่พร้อมซอบัตอดทนวันหนึ่งต้องเจอแน่นอนอินชาอัลลอฮ์ เข้าใจนะขอให้เจอรักแท้ทุกคนนะครับพยาบาล